เอาข้อเจ็ดเป็นตัวนะ เล็ก เล็กพร้อมเล็ก เล็ก เล็กพร้อม เล็กพร้อม R Q P อันนี้ P ใหญ่ สิบสองยี่สิบสี่ A B C น้องๆครับ ทำไมสามเหลี่ยมสองรูปนี้จึงคล้ายกันเพราะครับ นี่ มุม Q กับมุม B เท่ากันเพราะกำหนดให้ เพราะกำหนดให้ ต่อไปมุม R กับมุม C เท่ากันเพราะกำหนดให้ คู่สุดท้ายครับคือมุม P ของรูปเล็ก เท่ากับมุม A ของรูปใหญ่เพราะ ผลบวกของมุมภายในสามเหลี่ยมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา สรุปแล้วสามเหลี่ยมสองรูปนี้ คล้ายกันเพราะมีมุม เท่ากันสามคู่ มีมุมทั้งสามกลางเท่ากัน โจทย์ข้อนี้นะครับเราสามารถหา Q ได้เป็นสิ่งแรกเพราะโจทย์ตั้งสมการ สาม คิว เท่ากับอะไร สิบแปด สาม คิว เท่ากับสิบแปดย้ายสามไปทางขวาครับ กลายเป็น Q เท่ากับสิบแปดหารด้วยสาม Q ได้อะไรครับน้อง Q ได้หกครับ สาม Q เท่าสิบแปด Q เท่าสิบแปดหารด้วยสาม Q ตอบหก น้องครับตอนนี้น้องได้ Q เป็นหกละ เราจะมาหา R กับหา P เพราะอะไรครับเหตุผลเพราะว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการหา สอง พี บวก Q ลบ R นี่นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการครับ อ่ะ ตอนนี้ Q เรารู้แล้ว แต่ P กับ R ยังไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาหา P ก่อน พร้อม P คืออ่าเล็กโตโต้ เล็กต่อใหญ่ นี่คือเล็กต่อใหญ่ เล็กต่อใหญ่ต้องเท่ากับเล็กต่อใหญ่แต่เล็กที่เรารู้ก็คือ Q หก ถูกไหมครับ ต่อใหญ่คือสิบสองนี่คือตั้งสมการ เล็กต่อใหญ่ เท่ากับเล็กต่อใหญ่ เราก็ย้ายยี่สิบสี่ไปทางขวาครับกลายเป็นเศษหกส่วนสอง คูณด้วยยี่สิบสี่ ใช้แม่หกตัดทอนหก หนึ่ง หก หก สอง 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 หนึ่ง สอง สองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่น้องๆได้ P ออกมาเป็นสิบสองนะครับ ต่อไป ขั้นต่อไปพี่ต้องหา R ตอนนี้พี่รู้แล้วนะครับว่า P เป็นสิบสองกำลังจะหา R กำลังจะหา R กำลังจะหา R พร้อมนะครับ R คือเล็กเล็กต่อใหญ่ใหญ่คือ R เนี่ยมันสมในกับยี่สิบน้อง มันอยู่ระหว่างหนึ่งขีดกับมุมสีดำหนึ่งขีดกับมุมสีดำ นี่คือเล็กต่อใหญ่ ก็ต้องเท่ากับเล็กคือหกใหญ่คือสิบสอง อ่ะเบรกแค่นี้ก่อน ทำความเข้าใจ บางนี่ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น R เท่ากับเศษหกส่วนสิบสอง คูณได้ยี่สิบ เดี๋ยวพี่จะใช้แม่หกตัดทอนนะครับ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง สองคูณสิบเป็นยี่สิบใช้โย ตอนนี้พี่รู้ R ละ ขอต่อด้านบนนะครับ สอง พี บวก Q ลบ R พี่กำลังจะหาค่าสองคูณ P แล้วก็บวก Q แล้วก็ลบ R มีค่าระหว่างสองคูณ P P คืออะไรครับ P คือสิบสอง กลายเป็นสองคูณด้วยสิบสอง บวกด้วย Q Q คืออะไรครับ Q คือหก Q คือหก ลบด้วย R R คืออะไรครับ R คือสิบ คิดเลขครับ มันก็จะกลายเป็นสองคูณสิบสองได้ยี่สิบสี่ บวกหก ได้สามสิบ สามสิบลบสิบคำตอบข้อนี้ตอบยี่สิบครับ คำตอบข้อนี้ตอบยี่สิบครับ นี่คือข้อเจ็ดนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ เอ บี นะครับขนานกับ ดี อี แล้วก็ขนานกับ ซี เอฟ ด้วยแสดงว่าตอนนี้มีเส้นขนานนะครับถึงสาม นะครับสามรูปนะครับจงหาความยาวของ เอ บี จงหาความยาวของ เอ บี ข้อแปดนะครับ อ่าเตรียมตัวนะครับ สามเส้นขนานกัน ชึบ ชึบ โอ้ขนานกันสามเส้น หกแล้วก็แปด แล้วตรงนี้เก้า ข้อนี้สนุกมากครับ มันต้องฝึกดู ไม่ยากครับไม่ยากแต่ต้องฝึกดู อ่าไหนลองดูครับว่า มีสามเหลี่ยมรูปไหนบ้างคล้ายกัน มันมีมากกว่าหนึ่งคู่นะครับ มีสามเหลี่ยมมากกว่าหนึ่งคู่ที่คล้ายกัน อ่าลองดูครับ ลองฝึกดูครับว่าสามเหลี่ยมคู่ไหนบ้างที่คล้ายกัน คือมีมุมทั้งสาม มีมุมทั้งสามคู่เท่ากัน คู่ไหนบ้างครับเด็กวอพลอลอ เด็กวอพลอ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  อ่ารูปไหนบ้าง อืม เขาต้องการหาอะไรหา A B O A B คือตรงนี้ครับ น้องครับเดี๋ยวเรามาทำสัญลักษณ์หน่อยว่า มุมที่เกี่ยวข้องกับ เอ บี เนี่ย นะครับ นะ มีมุมไหนเท่ากับสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งบ้าง เอาพร้อมนะเอามุมแรกก่อนอ่ะ E เนี่ย E E มันเท่ากับ E ถูกไหมเป็นมุมตรงข้าม ต่อไปนะครับ มุม A ของทางซ้าย เท่ากับมุม F ของรูปเล็ก เพราะเป็นมุมแย้ง ต่อไปนะครับมุม มุม B boy เท่ากับมุม C cat นะครับ ทำความเข้าใจ อันนี้คือสิ่งที่เราพบนะครับ อ่าแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อ่า ทำไงดี ไอ้นี้เราไม่รู้เลยครับว่ามันยาวเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลย นะครับ พี่ก็เลยบอกน้องว่าน้องจะเห็นว่าซ้ายกับขวาเนี่ยสามเหลี่ยมรูปใหญ่รูปเล็กเนี่ย มันบอกมาแค่ด้าน ซี เอฟ แสดงว่าไม่สนุกแล้วครับถ้าเราไม่รู้อย่างอื่นเลย ทีนี้อ่ะพี่ก็เลยบอกน้องว่ามันมีสามเหลี่ยมอีกคู่หนึ่งครับที่คล้ายกันครับ นี่พี่กำลังสอนน้องว่าซ้ายกับขวาเนี่ยมันคล้ายกันแต่มันมีคู่หนึ่งครับที่มันคล้ายกันโดยที่น้องยังไม่เห็นที เอ ดี อี เก่งมากครับกับอะไรครับ เอ ซี เอฟ เอ ดี อี กับ เอ ซี เอฟ คล้ายกันคนที่ตอบเมื่อกี้เก่งมาก ทีนี้เรามาดูครับว่าทำไมเพื่อนตอบว่า เอ ดี อี กับ เอ ซี เอฟ แล้วพี่บอกเก่งมากน้องดูอะไรนะตะแคงคอดูนิดนึงโอ้โอ น้องก็เห็นว่าสองเส้นเนี่ยขนานกัน นะครับแล้วน้องก็เห็นว่ามุมเนี้ย ที่พี่ขีดสีม่วงเนี่ยนะกับมุมเนี้ย ก็เป็นมุมสมในเพราะว่าเป็นมุมภายนอกและมุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันของเส้นตัด อ่ะเบรกแค่นี้ก่อน เบรกแค่นี้ก่อน และมันมีมุม A ร่วมกันน้องเห็นไหมมุม A ของ เอ ดี อี เนี่ย กับมุม A ของ เอ ซี เอฟ เนี่ยร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมุมสีแดงเท่ากันด้วยมุมนี้ครับน้องมุม D กับมุมอะไรครับ กับมุมนี้ อ่าทันไหม เท่ากัน อ่าแล้วไงต่อครับ เดี๋ยวเราจะหาอะไรได้ D กับ C เท่ากันเหตุผลเพราะว่าสองคู่แรกมันเท่ากันแล้ว ฟังนะครับคือสีดำของรูปเล็กกับสีดำของรูปใหญ่นี่คือคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองคือสีม่วงของรูปเล็กกับสีม่วงของรูปใหญ่เพราะเป็นมุมสมใน และสีแดงของรูปเล็กกับสีแดงของรูปใหญ่เท่ากัน เพราะคุณสมบัติผลบวกภายในหรือใครจะตอบว่าเป็นมุมสมในก็ได้ นะครับอ่าทำความเข้าใจ แสดงว่าตอนนี้เรามองใหม่ละเป็นเล็กกับใหญ่ นะครับ อ่าทีนี้ดูต่อทีนี้เนี่ย ไอ้ด้านเนี่ยของรูปเล็กมันยาวเก้าไอ้นี่ยาวหกไอ้นี่ยาวแปด เดี๋ยวเราจะหาด้านของรูปใหญ่คือ เอ ซี ได้ เดี๋ยวเราจะหารูปนี้ได้ครับเราจะหารูปนี้ได้ อ่าพอไหม เดี๋ยวเราจะหาความยาวของ เอ ซี ได้ พอไหม อ่าสมมุติให้ ดี ซี เนี่ยยาว x ถ้าเกิดพี่สมมุติให้ ดี ซี ยาว x นะครับ เอ ซี ก็จะยาวเป็นเก้าบวก x อ๋อเดี๋ยวพี่จะหา x ได้ เดี๋ยวพี่จะหา x ได้ เดี๋ยวพี่หา x ได้ โอเคยัง พร้อมนะเดี๋ยวพี่หา x ได้นะ อ่าช่วยพี่หา x ก่อนเร็ว เก้าบวก x นี่คืออะไรใหญ่ ต่อเล็กต้องเท่ากับใหญ่คืออะไรครับแปดเล็กคืออะไรหก อ่าพี่ให้น้องจดแค่นี้ก่อน จดแค่นี้ก่อนนะน้อง สามเหลี่ยมคล้ายคือสามเหลี่ยมที่มี สามเหลี่ยมสองรูปที่มีมุมเท่ากันทั้งสามคู่ดูยากข้อนี้ดูยากข้อนี้ถ้าออกมาเนี่ยเด็กส่วนใหญ่จะทำไม่ได้เลย ปลายภาคถ้าใครออกอย่างนี้มาก็สนุก สนุกเลย อ่า พร้อมนะครับใหญ่คือเก้าบวก x ต่อเล็กเล็กคือเก้าเท่ากับใหญ่คือแปดเล็กคือหก ย้ายเก้าตัวนี้ไปทางขวาด้านซ้ายเหลือเก้าบวก x เท่ากับเศษแปดส่วนหกคูณด้วยเก้าน้องครับเดี๋ยวพอพี่อธิบายจบนะครับเดี๋ยวพี่ทบทวนให้อีกทีหนึ่ง สองสี่สองสามสามหนึ่งสามสามสี่สามสิบสองสิบสองลบเก้า ได้สามน้องครับมันได้สาม x ได้สาม x ได้สาม x ได้สาม แค่นี้สนุกมากเลยน้องมันยังมี สามเหลี่ยมที่มันคล้ายกันอีก โอ้โห ซับซ้อนมากข้อนี้ ถ้าน้องไม่คิดตามอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับน้องต้องคิดตามนะข้อนี้นะ อ่าน้องเพชรนี่น้องฟังพี่นะไอ้ตรงนี้ไอ้มุมสีเขียวเนี่ยไอ้สองเส้นนี้มันขนานกันใช่ไหมน้องและไอ้นี่เป็นเส้นตัดไอ้สีเขียวเนี่ยกับไอ้เนี่ยต้องเท่ากันด้วย เท่ากันด้วย โอ้โหดูยากจริงหรือใครจะมองว่าไอ้สีเขียวนี้ไอ้นี่เป็นมุมแย้งก็ได้ พี่กำลังจะบอกน้องว่าตอนนี้รูปเล็ก กับรูปใหญ่มันคล้ายกันอีกแล้วน้อง อีกคู่หนึ่งละ อีกคู่หนึ่งละ เล็ก ใหญ่ เอาใหม่นะเล็ก ใหญ่ ดูเล็กกับใหญ่ดีนะ พี่ใจดีพี่พูดเล็กกับใหญ่ที เล็ก ใหญ่ แค่นี้ใคร ไม่คิดตามเนี่ยน้องจะไม่เข้าใจนะครับแต่ถ้าใครคิดตามเนี่ยน้องจะพอรู้เรื่องนะครับตรงนี้ อ่าน้องครับพี่จะสมมุติให้ question mark เอ บี เนี่ยเป็น B ใหญ่คือ B ต่อเล็กก็คือหก เท่ากับใหญ่ ใหญ่ ใหญ่คือสิบสอง เก้าบวกสามได้สิบสองใหญ่ต่อเล็ก กลายเป็นเศษ b โทษทีไม่เศษ b b เท่ากับสิบสองหารด้วยสามได้สี่คำตอบข้อนี้คือยี่สิบสี่ เอ บี ยาวยี่สิบสี่ มีหน่วยเป็นหน่วย ยี่สิบสี่หน่วย น้องครับถึงเวลาที่พี่จะทบทวนซ้ำอีกทีหนึ่งในข้อนี้ครับ อ่าตั้งใจฟังนะครับน้องข้อนี้เนี่ยมันดูยาก พี่บอกน้องเลยครับว่า ข้อนี้ถ้าออกมาเนี่ย เด็กส่วนใหญ่ทำไม่เป็น เพราะว่าทำไมพอดูเสร็จ นั่งดูประมาณสองนาทีคิดไม่ออกฉันไม่คิดแล้ว แต่น้องๆจะต้องฝึกนิสัยการอยากคิดให้กับตัวเอง นะครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับการฝึกคณิตศาสตร์ น้องครับแต่ที่เราเห็นว่าถ้าเรามองว่าคู่นี้กับคู่เนี่ยมันคล้ายกันเราไม่สามารถแก้โจทย์ข้อนี้ได้ครับ เพราะว่าอันนี้แปดอันนี้ไม่รู้ครับต้องการหา เราเลยขยับมาคู่แรกก่อนนี่คู่แรก นี่คู่แรก เราคิดคู่แรกเพื่อหา x ก่อนนี่คือเล็ก นี่คือใหญ่ แล้วได้ x โดยการบอกว่าใหญ่คือเก้าบวก x ต่อเล็กคือเก้า เท่ากับใหญ่คือแปด ต่อเล็กคือหก แก้หาค่า x ได้สาม พอได้ x เป็นสามแล้วตรงนี้เป็นสาม เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เที่ยวนี้ขั้นตอนที่สองมันมีสองขั้นตอนขั้นตอนที่สองให้มองนี่คือเล็กอันนี้คือใหญ่ เราก็ตั้งสมการเลยใหญ่ ต่อเล็ก เท่ากับใหญ่ ต่อเล็ก คำตอบข้อนี้จึงตอบยี่สิบสี่หน่วย